สวัสดีค่ะแม่นาง
จ้าหวัดดีจ้า
เฮ็ดหยังอยู่นี่คือหมอลุ่มบุ้มบัวแท้
เอาเบิ่ง
ฮะแม่นี่หยังคือกอง บ่หนีจาก
ก กองเลข
สมุดหนังสือแท้ซะนี่แม่นาง
สูตร
ฮะ จักสูตรอยู่ในหัน
โอ้ยกระสูตรเดียวนะเฮ็ดหลายเที่ย
โอ้บอกว่ามันหลายสูตรซะนี่คือหลายแท้ซะนี่ โอ้ลืมสวัสดีค่ะแม่นาง
จ้าหวัดดีจ้าเป็นยังไงน้อร่ำร่ำรวยรวย
ค่ะ ฮะ กะเหยียบรวย
<laughs> อ่ะ
ค่าเกือบเลยบ่ได้รวยไหมแม่นาง
อืมเดี๋ยวก็ค่อยรวยไปนี่ละ
คือเก่าเนาะ
อืม
จับคู่บ่ถือก
เขาวิ่ง
งวดว่างหัน
อืม
ถือมาหลายงวดงวดว่างหันหลุดเนาะหลุด
รูด
จับคู่แต่ว่าเลขวิ่งเก่าคือเก่า
เลขวิ่งบ่รุดจักเทียแล้ว
ห้ากับเจ็ดตัวหนึ่งอยู่เทิงตัวหนึ่งอยู่ล่างเนาะ
ค่ะ
ค่ะใช่ละฮะ
สับเอา
ดี เอ็น เอ อยู่ไสเอาให้เพิ่นเบิ่งแหน่
เลขของยักษ์ได้นั่น
คือฮอดน้ำลำน้ำลำอยู่ยายนาง
อืม
คิดฮอดว่ามื้อนั้นได้ยินว่าเพิ่นบวงสรวงเนาะโอ้ยสิไปหายายนางเฮาบ่ไปโค้งสุดท้ายบ่ว่าซั่น
เออ ขั้นบ่ไปโค้งสุดท้ายหรือว่าอีหยังน่ะ
ค่ะ
นี่ไงของแม่นาง
ก็เอาเบอร์
ค่ะ
เบอร์โทรไว้ให้แม่ก็ได้
อืม
ค่ะโทรหายามใดเนี่ยมีถ้าที่โทรศัพท์
อืม
แต่ว่าจักติดบ่ติดจิงลิงจิงลิงบ่มีผู้รับ
ขั้นจริงลิงจริงลิงน่ะโทโทรให้ถูกเวลา
จังว่าโอ้
อันขั้นว่างนี่น่ะข้าวเขาให้มาอยู่สิบโมงหาสิบเอ็ดโมง
ก็เลยว่ามันมีไว้เฮ็ดหยังเนาะโทรศัพท์นี่อยากยืมมาทุบทิ่มอยากยืมมาโยนทิ่มไม่โพดบ่รับซั่นดิ
เออ
อืม
คอยแห้งว่า
สายวิ่งสายรูดยังไม่หลุดของ
ค่ะ
คุณยายนางล้านเปอร์เซ็นต์
ค่ะ เนาะ
เด่น เด่นวิ่งเจ็ดล่องหา แต่ว่าหันเขาพิษลักจักน้อยงวดนี่ พิษลักยังตี
ผิดบ่จักน้อยแล้วอีหลีเนาะเนาะเจ็ดแปดออกเจ็ดเก้าเนาะ
มันผิด
อืมมันผิดหลัก
พิษลักก็คือหาแม้ไปอยู่หลักร้อย
อืม
เขาอยู่เขาบนก็ได้ แต่ว่ามันไปอยู่หลักร้อยคันอยู่หลักสิบหลักหน่วยนี่คือบ่ผิด
อืมโอ้ประมาณนั้น
อืม
ค่ะ
แต่ว่าเจ็ดหกนี่ก็มันกลับหัวบอกมันเป็นหยังมันบ่วิ่นมาคือหมุนโพดแท้ตีลังกาซั่นนี่เนาะ
มันตีร่างกาแล้ว อืม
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 ตีร่างกา
มาทั้งสองตัวเลขวิ่งก็ได้แต่ว่าห่างเปลี่ยนกันไปคนละทาง
เปลี่ยนคนนั้นที่นั่ง
ผู้หนึ่งอยู่เทิงผู้หนึ่งอยู่รุมอืม
อืม เปลี่ยนที่นั่ง
จังแม่นคัก เนาะ
อืม เอาบ่เป็นหยังเพิ่นมาเศร้าขายง่ายดอก
เอา
ก็แม่นตัวขายตลอดไปเฮาก็ซื้อตลอดไปคือกัน
อืม
อืม
จะจ้องโดนได้ตัวเลขว่าสั่นเพิ่นว่า
อืม
<laughs> มันอันตรายว่าสั่น
อืม เว้ารุนๆในเด้อเรียอยู่สมอง
อืม อืม
ตัวเลข
อย่าเว้าดูหลายเพิ่นว่า
อันตรายว่าสั่น
อืม
เอามาในงวดนี้แม่นางเฮ็ดไว้แล้วบ่
เฮ็ดแล้ว เขียนแล้วเอาเอาโซ่เพิ่นเบิ่งโลด
แต่ว่ามื้อนี้มันก็หลายหลายมื้อดิหลังเลขออกเนาะ
อืม
มันบ่ได้มา
แล้วว่าข่อยถามว่านายนายสิทธิ์แล้วลงไปบ้านหาเมียบ่ทันมาว่าซั่นเนาะ
มาแตาสิมา
บ่
อืม
ไป
ใกล้แล้วล่ะใกล้
โดนๆเพิ่น
ว่าก็พยายามลูกยามเมียแน่น
ไปเที่ยหนึงเนาะ
อืมไป
บ่ธุระ
อยู่โดนแหน่จัก
เที่ยวนึง
ทุรังธุระทุรัง
หน่อย ไปหาเฮ็ดธุระของเพิ่นนั่นล่ะ
อืมไปเฮ็ดธุระของเพิ่น
เพิ่นกำลังสร้างบ้านสร้างช่องเพิ่นก็สิ
เรื่องอยากน้ำงัวน้ำกล้วยที่
แม่น
เพิ่นไปหาเงินบ่คือบ่ชวนเจ้อุแหน่คันว่าไปหาเป็นตาพ้อบ่
บ่พอเด้ก็คือเจ้านะคุบวิดคุบถืออยู่
เงินนี่มันอยู่ใต้ห่มหมักเหย้าคือเพิ่นว่านั่นบ่
ตัว
คือหายากแท้
อืม
คันอาศัยแนวทางเลขนี่ก็เข้าเทื่อละตัวจับ
ก็พอได้อยู่เดะ
ว่าจับคู่ก็บ่ค่อยเข้า
เจ๊น้อย เจ๊น้อยก็พอได้อยู่แต่ว่าบ่ได้หลายคือเพิ่น
อืมในพวก
ได้เทื่อละใบสองใบได้แต่พอครับปลาหมึกน้ำปลานี่ล่ะหาลางเทื่อก็ได้หลายอยู่ได้หลายมันก็มีทางไปทางออกของมันคือเก่า
คือเก่าคือเก่า
แม่นอยู่ในเงินเพิ่นก็น่าสิเขียนความใหม่อยู่
ว่าเขียนว่าไง
ก็
ห้ามห้ามใช้หนี้
ห้ามชำระแหม
โอ้
<laughs> ห้ามชำระหนี้ว่าซั่นบ่
อืม
อืม
เอออยู่ในหั้นเพิ่นว่าชำระหนี้ได้ตามกฎหมายว่าซั่น
บ่แม่น เออบ่บ่ว่าความนี่แม่นบ่
แม่นตั่ว
ว่าความใหม่อืม
คนเลยบ่เก็บจักเที่ย
อืม
อืม
บายขึ้นมาบอกว่าไรให้ชำระหนี้โลดติ
ให้ใช้โลดนั่นแหมเป็นหนี้อยู่ไส <laughs> อ้ายก็เนาะ
อืม
มันมีแนวไปแนวมามันก็ต้อง แนวใช้แนวจ่ายเนาะมันก็ไปจั่งซั้นล่ะตามเรื่องตามราวเนาะ
อืม เออ
เฮ็ดแล้วว่าติแม่นาง
เอาเฮ็ดแล้วเด้อมาเบิ่งบาน
เฮ้ยเฮ็ดไว้ตั้งแต่เลขเขากำลังสิหมุนพู้นบ่รึจั่งใด
พุ่นแล้ว ของเป้าจังหยังเนาะ
ฟ้าวติแต่ว่าก็บ่พลาดอีหลีนั่นล่ะส่วนเลขวิ่งเลขหยังเพิ่นก็ได้เนาะ
อืม ล่ะก็จังบอกว่าคันแม่นางปล่อยไปแล้วคันมักจังไดก็หาใส่เอาเด้อมันบ่จับคู่บ่ติดก็ยังบอกแล้ว
อ่า อ่า เอาเอาที่เพิ่นว่าเลขบวงสรวงที่ผ่านมาน่ะเข้าบ่ยายนาง
เลขบวงสรวงงวดนี้คืองวดที่มา
งวดก่อน
งวดที่ผ่านมาแหมค่ะเข้าบ่ค่ะ
งวดที่ผ่านมาโอ้ยเขานะเนาะเขามันไปโค้มกันกับเลขรถผู้เพิ่นมาอยู่หนองประจักษ์นะ
อ๋อ
ของนางนั่นนะ
ผู้ใดล่ะ
หนึ่งเจ็ดเก้า
บ่
หนึ่งเจ็ดเก้า
อืม
มันนี่
มาโค้มกันกับโรคเลขอีใจอีก
โรคติ
เออโรคอีใจอีก
อืม
อืม
มันเข่าสามโตเนาะเข้าสามโตวันนี้เขาเจ้าก็มาตัดเสียบเอาเนาะโอ้ยบ่มีทุนคือเพิ่นอย่าไปคืดเถาะสร้างขี่อย่าไปขี่ตามสร้างเขาหมดผู้ละสองหมื่นห้าสามหมื่นพุ่น
อ๋อ
เขาจึงค่อยได้เงินล้านเนาะ
แม่น
อ๋อเพิ่นได้เป็นล้านพู้นบ่
โตหยัง พุ่นแล้ว
บู
สองคนผัวเมียน่ะนั่งใจนะจังว่ามันสิมาสร้างตัว
๊ บ่ บ่ โอ้บ่
อืม ผัวก็ซื้ออยู่สหรัฐพุ่นเนาะเมียก็ซื้ออยู่บ้านเฮา
อ๋อ
เอาละเพิ่นแบบ
อ๋อ
อืม
มานเนาะ
ค่ะ
อืมเพิ่นหมานเพิ่น
วันนี้งวดนี้เพิ่นเฮ็ดแล้วบ่ข่าวเพิ่นเฮ็ดมาแล้วบ่
เพิ่นมีสุข บ่บ่ยังเขาเจ้ายังยากนำหมู่ยายแตงอยู่ยายแตงเพิ่นว่าอันพ่อเพิ่นแม่เพิ่นมาหาว่าซั่นอันแม่ผัวพ่อผัวนะบ่มีบ่อนอยู่ข้าวน้ำก็บ่ได้กิน
ว่าน่ะ
อืมบัดนี้ก็ได้มาปรึกษาปู่ปู่ได้ว่าย้ายหม้องตัวว่าซั่นเฮ็ดบุญหาเขาตัวค่อยสิได้
อืม
ก็ได้เอารถขึ้นมาของหันเด้มาเซิ้นผีน่ะลงไปอยู่วัด
โอ
โอ้เชิญผีไปอยู่วัด้โอ้ยก็ว่ามันคนเนาะผีตัวนี้
จังค่อยสิบ่อึดบ่อยากติ
แม่นตัว
เว้าเรื่องผีตัวแนวนี่
เออเว้าเรื่องผีซั่น
นั่นล่ะเพิ่นเพิ่นอึดๆอยากๆเด้
โอ
อ้ยู่อึดๆอยากๆเสียผ้าก็บ่มีบ่อนอยู่ก็บ่มีอันปู่ยายแต่งมาตายบ้านเฮือนศีลบ่เจ้าอยู่หันบ่อยู่อยู่
ค่ะ
บ่บ่ฮู้คือกัน
นี่บ่ปี อืมผู้แม่น่ะตายอยู่บ้านหนองตะไก้
เอาผีจังไหนคือว่าจังซั่นมามาเทียมคนบ่เดี๋ยวนี้
มาฝันมาหาลูก
ฝัน
โอ้
มาหาตู้
โอ
ฝัน
้
สัน มาหาตู้สัน
อืม
เขากูบ่ได้กินเสียผ้ากูบ่มีนุ่งว่าสันวันเนาะวันอยู่วันเศร้ากูก็บ่มีว่าซั่น
ว่าซั่นติ
วันแล้วก็ได้ไปปรึกษาปู่โยศปู่เฮานี่เพิ่นได้บอกให้ย้ายที่เขาซะนะ
อืม อืม
วันนี้ก็ได้แต่งขันหาขันแปดถึงมาเซิ้นเอาลงไปไว้วัด เข้าใจไป
โอ
เข้าใจ
อืม
บาด้นี้
เอาบาดนี้ถามไปหลายอย่างหลายแนวเนาะเอฟซี
เออเอา
เพิ่นว่าจักเบ้าหยังก็ดอกก็แย่ดอกยายนี่เพิ่นสิว่าอีกเนาะ
เออ อีหลีนะ
ก็สิแข้งเลขกันตัวบาดนี้
ค่ะบาดนี้ก็
ก็สิได้ตัดตัวเออ
สำหรับตัวเลขยายนางเนาะ
อืม
ค่ะ
อืม
เฮาก็ถามสารทุกข์สุขดิบกันไปเป็นตามธรรมดาเนาะ
แมน สามตัวอย่าเอาเท่าเนาะเอาสองตัวพ่อเนาะ
ก็ว่าเป็นได แน่คือบ่ให้
ให้จังได้ให้จัก
ให้โลดแน่ก็จังว่าหันเจ้อูก็ถามอยู่ดิ
อืม
หนูถามว่าเอาสามตัวบ่มีบ่ยายนางยังถามอยู่
เลขสามตัวมันกับบ่มีแล้ว ก็ไปเบิ่งของเจ้าของก็ได้ ไอ้หกศูนย์สามยาเปล่าอะไรก็วัดจังค่อยมาส่วงกลางโค้งซะก่อน
บ่ โอ้ให้มาอีกรอบนึงบ่ยายนาง
แม่นแม่น
อ๋อวันนี้ให้มาสองเที่ย
คันมาเที่ยเดียวมันก็คือขาดคือจังหวด
โอ้คือวังหันละเนาะเลยบ่ได้เลขเด็ดเนาะ
ผ่านมาน่ะอืม อืม ไปห้ามกันว่าอย่ามาเด้อมันบ่แม่ก็ยากทั้งวัดโพด
<laughs>
โอ
เดียวเนาะหางเตียมาพอๆกันนี่วัน
้ ค่ะ
ก็เลยหลุด
ห้าม
อืม
ห้ามก็บ่มาหั่นแหน่เลยบ่ได้น้ำเพิ่นจ้อย
อืม เออบาดนี้มาส่วงกลางโค้งซะ
ค่ะโอ้ให้มากลางโค้งอีกเนาะแม่เนาะ
เออมาเอากลางโค้งหาแล้ว
อ๋อ
ค่ะ
อันดีๆน้ำเพิ่นเนาะ
อืมดีๆน้ำเพิ่นไปนะ
อ่าได้ดีๆน้ำเพิ่นเพิ่นบ่ทันได้ให้ได้ไปได้มาสรุป
เพราะว่า เมื่อวานสรุปรถหนู
สรุปตัวเลขทำไม
เออสรุปตัวเลข
เอาสรุปเลย
เอา
สรุป
ตอน
<laughs>
เลย
นี้กำลังเกี่ยงกันอยู่เฮ้ยมันเป็นน้ำบ่มีเลขสามตัวนี่บ่ มันเลยบ่อยากสรุปเอาสามตัวตัวใดก่อนแม่นาง
ศูนย์ ไอ้หกศูนย์สาม
อ๋อนี่นี่นี่คือ มันคือพาดแต่นี่นะ
อืม
อืม
หกหกศูนย์สามหก
โอ้ย
ศูนย์ห้าไปสั่นตัว
เอา
โอ
อันนั้นมัน้ไปเป็นเลขกลางนั่นสิเอาขึ้นมาบนก็ได้บ่สามโต
โอ้ยได้หมดว่าแต่มันสิไปอยากไปอยู่ไสไปได้หมดได้แม่ เพิ่นบ่ห้ามนี่อย่ามาออกหม้องนี้เพิ่นก็บ่ว่าดิ
อืม
ให้ออกคือเก่าเอาไว้บัดหาจังไดมาโค้งสุดท้ายค่อยมาเบิ่งกันอีกเทื่อหนึ่งเนาะ
แมนแมน
อ่ะ
เอา
อืมสั่น
เพิ่นให้แล้วเพิ่นอดรนทนบ่ไหวแล้ว
ชุดสามตัวก็มาแล้ว
หกศูนย์สาม
หกศูนย์สามเนาะ
อืม
แล้วก็อีหยังอีกว่าแม่
ยังเหลือนั่งใส่เบิงดู
หกศูนย์ห้า สองหางคือเก่า
แล้วก็หกศูนย์ห้าคือเก่า
อืม อืม
สามตัวเป๊ะๆเนี่ยแม่เนาะแม่เนาะ
แมนเขาก็วางสั่นนะ
ค่ะ เอา
ขั้น
ยายนางแล้วใจอ่อนอยาก
ผู้ใดฝันดีให้ไปเสี่ยงแด่ว่าสั่นปู่ว่านะ
ค่ะ ค่ะ
ผู้ใดฝันดีให้ไปเสี่ยงแด่มาเว้ากันมาบอกกันมันสิมี ไม่คำหลายทางหนนะแล้วว่านะปู่ว่าบ่แพงว่าพื้นตัวเลข้นะเพิ่นว่านะ
อื ม โอ เพื่อนบ้านบอกเอา
เออปู่ว่านะ
ค่ะ
ให้ไป
สำหรับตัวเลขยายนางล้านเปอร์เซ็นต์วันที่สองพฤษภาคมพศสองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด บนเด่นไปที่ห้ารองแปด จับคู่ได้ห้าศูนย์ห้าหนึ่ง ห้าแปด ห้าห้า ส่วนสามตัวเพิ่นก็ว่าเพิ่นสิบ่ให้ดอกเพิ่นก็เลยอดล้นทนบ่ไหวก็เลยต้องให้แม่ค่ะ หกศูนย์สามกับหกศูนย์ห้าสองหางแตกว่าสั่นค่ะเพิ่นว่า ส่วนเด่นล่าง ศูนย์รองหกว่าสั่น จับคู่กับมีหกศูนย์หกสามหกแปดและ หกสอง พวกเราก็แคปหน้าจอไว้เด้อค่ะ
สิเท่านี้ตัวเนาะ
เท่านั้นแล้วนะ ก็นี่ล่ะว่าจังไหนบ่ไหนมันบ่ถือหูก็ตัดเปลี่ยนออกเอา
อืม ค่ะ ค่ะ
<laughs> ว่า
แสดงว่างวดนี้ เลขยายนางสีแตกถึงสามตัวสองตัว
อืม
ถามดูว่าเป็นหยังคือคืนวางสั้น
คือวางกัน
เมื่อนี้ยายนางเป็นสวยสวยไหมคะแล้วก็นุ่งเสื้อสีสโลกสีชมพูสีแห่งความรักว่าสั้น
โอ้ยมันอันนั่นโพดเดียสองสามมือมาแล้ว
อืม
อู้สู้ได้นะยากงานวัดเนาะ
บ่ อืมอืม
อาบน้ำแล้วมานุ่งโอ้ยคือห่อนแต่แก้ออกแก้เขาอยู่เนาะ
อืมสีสดใสสนี่ว่าเป็นสาวซ้ำน้อยสนี่
อืม เออ
เอิ้นแต่ยายนางคนสิเอิ้นพี่นางอยู่
เย้ยอยาวาตัว
ค่ะ <laughs> เอาสำหรับคลิปนี้กะตัวเลขก็ได้แล้วเนาะ
จ้า
ก็ขอบคุณคุณยายนางที่มาให้แนวทางเนาะ
จ้าขอบคุณหลายๆครั้งนั้นก็ได้ส
ค่
ค่
าธุ
ะ
ะสวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ